เดิมพันเสน่หา ตอนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนี้เธอคือผู้นำตระกูล ทุกคนพูดกันว่าหนานกงงเยี่ยฉลาด เย็นชา เหี้ยมโหดและกระหายเลือด แต่มีแค่เหลิ่งรั่วปิงเท่านั้นที่รู้ ความเป็นจริงมีหลายครั้งหลายคราที่เขาปัญญาอ่อนและไร้ยางอาย อ่านเงื่อนไขของสัญญาที่เขาเขียนให้กับเธอ เหลิ่งรั่วปิงหัวเราะ นี่มันหัวธุรกิจตรงไหน ข้อแรกยังพอดีหน่อย จ้างเขาเป็นประธานบริษัทถึงยังไงเธอก็ไม่รู้วิธีการบริหารธุรกิจที่ใหญ่ขนาดนี้การมีเขาบริหารจัดการต่อเป็นเรื่องที่เธอยินดีข้อสองก็พอจะฝืนตกลงได้ ถึงยังไงเธอก็ไม่คิดที่จะหย่ากับเขาแต่ข้อสามมีสิทธิ์อะไรเรียกร้องให้เธอมีลูกสาวให้เขาเขาชอบเด็กผู้หญิงมากขนาดไหนกัน เหลิ่งรั่วปิงเอาเอกสารตบไปที่หน้าของหนานกงงเยี่ยย้อยด้วยความโมโหคุณมีสิทธิ์อะไรบอกให้ฉันมีลูกสาวให้คุณคะ หนานกงงเยี่ยยิ้มพร้อมกับกอดเธอเอาไว้ มือใหญ่ที่อบอุ่นลูบท้องน้อยของเธอคุณไม่อยากมีลูกสาวเหรอครับ ถ้าพวกเรามีลูกสาว ผมจะหาสิ่งที่ดีที่สุดในโลกมาให้ลูกของเรา ให้เธอเป็นเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของโลก ลูกของเรามีพ่อที่มากคอความสามารถ มีแม่ที่สวย เธอมีต้นทุนชีวิตที่ควรค่าแก่การภาคภูมิใจ สักวันหนึ่งต้องมีผู้ชายดีๆมารักและทนุถนอมลูกของเรา ลูกของเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป แต่ผู้ชายต้องรับผิดชอบเรื่องมากมาย พวกเขาไม่ได้รับการรักและทนุถนอม การรักและทนุถนอมมากเกินไปจะทำให้พวกเขาอ่อนแอไม่อาจยืนหยัดบนโลกใบนี้ได้ ดังนั้นผู้ชายทุกคนที่เกิดมาถูกกำหนดให้ผ่านการฝึกฝน หนานกงงเยี่ยใช้แก้มถูใบหูของเหลิ่งรั่วปิง ดังนั้น ที่รักครับ พวกเรามีลูกสาวดีไหมครับ เหลิ่งรั่วปิงคลายยิ้มบางๆ ซบอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นของเขาคุณไม่อยากให้มีคนมาสือบทอดธุรกิจของตระกูลหนานกงงเหรอคะ หนานกงงเยี่ยผู้หญิงก็สืบทอดได้นี่ เหลิ่งรั่วปิงคุณไม่อยากให้ลูกต้องเหนื่อย แต่อยากให้ลูกสืบทอดธุรกิจ มันไม่ย้อนแย้งหรือไงคะ หนานกงงเยี่ยยิ้มไม่ย้อนแย้งครับ อันที่จริงผมรู้สึกว่า ธุรกิจไม่จำเป็นต้องให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งมาสือบทอด แต่ให้คนมีความสามารถมาบริหารทำประโยชน์ให้กับผู้คนก็พอแล้ว ตระกูลหนานกงงสืบทอดกันมานานกว่าสี่ร้อยปี เพื่อรักษาตระกูลนี้เอาไว้ ผู้นำตระกูลทุกคนใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ ไม่มีความสุขของตนเอง ในเมื่อการรักษาตระกูลเป็นการเสียสละความสุขของลูกหลาน แล้วมีความจำเป็นอะไรที่ต้องรักษามันเอาไว้ด้วย เหลิ่งรั่วปิงคิดไม่ถึง หนานกงงเยี่ยจะมีความคิดที่ลึกซึ้งมากขนาดนี้ถึงแม้เขายังไม่ได้เป็นพ่อคนเต็มตัว แต่เขาวางแผนทั้งชีวิตให้กับลูกแล้ว หนานกงงเยี่ยเคยพูดเอาไว้เขาจะเป็นพ่อและสามีที่ดีและตอนนี้เขากำลังทำมันอย่างดี ที่รักคะ เป็นเพราะคุณมองสัจธรรมของเงินทองจนเห็นแก่นแท้ ก็เลยยอมโอนทรัพย์สินทุกอย่างของคุณให้ฉันง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้น ผมแค่อยากให้คุณรู้ ผมให้ทุกอย่างที่คุณต้องการได้ ต่อให้คุณอยากจะได้ดาวบนฟ้า ผมก็จะพยายามสุดชีวิตเพื่อคว้ามันมาให้คุณ เหลิ่งรั่วปิงหันหลัง เกยคางไว้บนไหล่กว้างของหนานกงงเยี่ย มองเขาด้วยสีหน้าจริงจังแล้วคุณไม่ถามฉันหน่อยเหรอคะ ทำไมจู่ๆฉันถึงยอมรับทรัพย์สินของคุณ หนานกงงเยี่ยมองค์หญิงสาวในอ้อมกอดด้วยความรักใคร่ รอยยิ้มบางๆของเขาเคลือบด้วยความฉลาดหลักแหลมเขารู้ว่าเธอกำลังหาความสมดุลในใจ เมื่อก่อนเธอไม่ยอมรับทรัพย์สินของเขาเป็นเพราะเธอตัดสินใจเด็ดขาดที่จะไปจากเขาต้องการที่จะตัดขาดกับตระกูลหนานกมาอย่างชัดเจน แล้วไปแก้แค้นหนานกหมดวิน แต่ตอนนี้ เพราะลูก เธอจึงยอมทิ้งความแค้น แล้วสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับเขาแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอลืมความแค้นทั้งหมดไปแล้ว การได้ครอบครองทรัพย์สินของตระกูลหนานกงง เป็นการแก้แค้นหนานกหมดวินและเป็นการให้คำตอบพ่อของเธอที่จากไปด้วยความทรมาน หนานกงงเยี่ยลูบผมของเหลิ่งรั่วปิงเบาๆที่รักคุณรู้อะไรไหม ถึงแม้จะยกทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลหนานกงงให้คุณแล้ว ผมก็ยังจะรักและตามใจคุณตลอดชีวิต ผมยังรู้สึกติดค้างคุณมากมาย เป็นเพราะรู้สึกติดค้างต่อฉันคุณก็เลยรักและตามใจฉันเหรอคะ เด็กโง่ พอท้อองค์แล้วโง่เลยนะหนานกงงเยี่ยยิ้มแล้วดีดหน้าผากเหลิ่งรั่วปิงหนึ่งทีคุณคิดว่าผมเคยติดค้างใครด้วยเหรอ ใช่แล้ว ตระกูลหนานกมาอยู่มานานกว่าสี่ร้อยปี มีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องถูกพวกเขาเหยียบย่ำเพื่อความสำเร็จของตนถ้าหากรู้สึกผิดต่อทุกคนที่เหยียบย่ำ ตระกูลหนานกงกไม่จำเป็นต้องสืบทอดกันแล้ว ถ้าเหลิ่งรั่วปิงเป็นแค่คนข้างทางที่เดินผ่านมา แม้แต่สายตาสงสารหนานกงงเยี่ยยกคร้านจะปลายตามอง ดังนั้นไม่ได้รักและตามใจเธอเพราะรู้สึกติดค้าง แต่เพราะรักเธอดังนั้นเขาจึงรู้สึกติดค้างรู้สึกติดค้างก็ดีรู้สึกรักก็ช่างล้วนเป็นเพราะเขารักเธอ หนานกงงเยี่ยอบกอดเหลิ่งรั่วปิงเอาไว้ ทั้งสองนั่งกินมื้อกลางวันด้วยกันอาหารทุกอย่างเขาเป็นคนกำชับบอกกับแม่ครัว ต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพของคนท้อง การบริการของหนานกงงเยี่ยครบรอบด้าน ทั้งตักอาหารให้เธอ ตักข้าวให้เธอ ตักน้ำซุปให้เธอ เขาทำด้วยตนเองทุกอย่าง แทบอยากจะเอาตัวเธอมาประคบประหงบนฝ่ามือ ได้หนานกงงเยี่ยคอยดูแลพ่อบ้านและสาวใช้ทำตัวไม่ถูกยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นส่วนเกิน ดังนั้น พ่อบ้านจึงส่งสายตาให้กับทุกคนสั่งให้พวกเขาออกไปตัวพ่อบ้านเองก็เดินออกไปด้วยใบหน้าที่แต้มด้วยรอยยิ้มเว้นช่องว่างให้พวกเขาทั้งสองสวีทหวานกัน เหลิ่งรั่วปิงดื่มด่ำกับการดูแลระดับฮองเฮาพร้อมทั้งพูดหยอกล้อคุณหนานกงงเยี่ย ตอนนี้คุณเปลี่ยนจากคนที่รวยที่สุดในโลกกลายเป็นคนจน รู้สึกยังไงบ้างคะ ฮ่าฮ่า หนานกงงเยี่ยหัวเราะความรู้สึกนี้เหมือนตกนรกแล้วขึ้นสวรรค์ พูดสลับกันหรือเปล่าคะ เหลิ่งรั่วปิงปลายตามองหนานกงงเยี่ยโกหก จอมปลอม หนานกงงเยี่ยยดึงงกกระดาษทิชชู่ออกมาหนึ่งแผ่น เช็ดมุมปากของเธอที่มีคราบน้ำมันติดเมื่อก่อนผมทุ่มสุดชีวิตเพื่อรั้งคุณเอาไว้ ตอนนี้แค่เอาทรัพย์สินทั้งหมดมาวาง ก็พันธนาการคุณให้อยู่กับผมตลอดชีวิต ทั้งยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีก คุณว่าผมไม่ได้กำไรเหรอครับ คุณหนานกงงเยี่ย ช่วงนี้คุณกินน้ำผึ้งบ่อยใช่ไหมคะผู้ชายคนนี้ตั้งแต่กลับมาจากซีหลิงเขาก็พูดหยอดคำหวานตลอด แล้วคุณมีความสุขไหมครับ เหลิ่งรั่วปิงหัวเราะ เธอยอมรับ เธอมีความสุขมาก หนานกงงเยี่ยในตอนนี้เหมือนผู้ชายที่กำลังมีความรักร้อนแรง มอบความทรงจำที่หวาดหยดย้อยให้อีกฝ่ายตลอดเวลา เห็นหญิงงามยิ้มแก้มปริ คำหวานของหนานกงงเยี่ยยกยิ่งฮึกเหิมมากขึ้นถ้าคุณชอบฟัง ผมจะพูดตลอดชีวิตเลยครับ ทำให้คุณยิ้มไปตลอดชีวิต เป็นในน้ำพึ่งของคุณชั่วนิรันดร์ เหลิ่งรั่วปิงหัวเราะร่าคุณนี่มัน จริงๆเลยนะคะ หนานกงงเยี่ยยังคงพูดไม่จบที่รักครับ ผมพยายามทำให้คุณมีความสุขในทุกวันคุณช่วยมีลูกสาวให้ผมหลายๆคนได้ไหมครับ เหลิ่งรั่วปิงคว้ากระดาษทิชชู่แล้วโยนไปที่หน้าของหนานกงงเยี่ยคุณหนานกงงเยี่ย พอได้แล้วค่ะ ฮ่าฮ่า หนานกงงเยี่ยหัวเราะ เสียงดังถ้าคุณมีลูกสาวให้ผมหลายๆคน ถึงเวลาที่พวกเราเลือกลูกเขย ต้องเป็นงานที่อลังการมาก แน่ๆหึ ตอนนี้ฉันต่างหากที่เป็นผู้นำครอบครัวคุณเป็นลูกจ้างของฉัน หลังจากนี้ทำตัวดีๆหน่อย ระวังฉันจะหักเงินเดือน รับทราบครับคุณภรรยาที่รัก ทั้งสองพูดคุยหยอกล้อกันจนกินมื้อเที่ยงเสร็จ เหลิ่งรั่วปิงรู้สึกง่วงอีกแล้ว หนานกงงเยี่ยจึงอุ้มเธอกลับไปยังห้องนอนวางลงบนเตียงนอนหลับนะครับ พูดจบ หนานกงงเยี่ยยดึงผ้าห่ม แล้วล้มตัวลงนอนข้างเหลิ่งรั่วปิง เหลิ่งรั่วปิงกระพริบตาปริบๆด้วยความไม่เข้าใจคุณไม่ไปทำงานเหรอคะ หนานกงงเยี่ยเปิดหนังสืออ่านพร้อมกับพูดอย่างไม่ใส่ใจบริษัทมีก่อวนอวิคอยดูแล ผมเอางานกลับมาทำที่บ้านหมดแล้ว คุณนอนหลับเถอะนะ เดี๋ยวผมไปที่ห้องหนังสือ เฮ้อคุณหนานกงงเยี่ยคุณเพิ่งเซ็นโอนทรัพย์สินให้ฉัน ก็เริ่มไม่ตั้งใจทำงานแล้วเหรอคะ ฮ่าฮ่า หนานกงงเยี่ยหัวเราะจนแผงอกกว้างกระเพื่อมผมก็กำลังรายงานให้เจ้านายทราบไม่ใช่หรือไงครับคิ้วทรงสวยสันเทาเล็กน้อยสิ่งที่ผมทำเรียกว่าส่งผลดีต่อทั้งสองฝ่าย ทั้งตั้งใจทำงานเอาอกเอาใจเจ้านาย และยังอยู่กับภรรยาตลอดเวลา เหลิ่งรั่วปิงเบ้ปากยิ่งอยู่ก็ยิ่งกระล่อนปลิ้นปล้อน เธอเงยหน้าขึ้นมองคุณกำลังอ่านหนังสืออะไรคะ อันที่จริงเธอรู้ ที่เขาเอางานกลับมาทำที่บ้าน ก็เพื่อดูแลเธอตลอดเวลา หนานกงงเยี่ยยื่นปกหนังสือไปตรงหน้าเหลิ่งรั่วปิงพร้อมกับส่ายไปมา เหลิ่งรั่วปิงเหยียดตัวนั่งด้วยความตกใจคุณกำลังอ่านหนังสือความรู้เด็ก เธอไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าหนานกงงเยี่ยจะศึกษาเรื่องพวกนี้เธอนึกถึงสิ่งที่เขาเคยบอกกับเธอเมื่อก่อนหน้านี้อีกครั้งเขาบอกว่าจะเป็นสามีและพ่อที่ดี ครับหนานกงงเยี่ยยอพอลิกหน้าหนังสือเรียนรู้ล่วงหน้า ตอนที่ลูกคลอดออกมาจะได้ไม่ต้องทำตัวไม่ถูกยื่นมือตบแก้มเหลิ่งรั่วปิงเบาๆคุณนอนเถอะนะ เหลิ่งรั่วปิงซึ้งใจมาก ผู้ชายแบบนี้หายากมาก ซบอยู่บนไหล่กว้างของเขาอย่างออดอ้อนฉันก็จะอ่านด้วยค่ะ ครับหนานกงงเยี่ยขยับตัว แล้วเอาหนังสือมาวางตรงกลาง พวกเขาทั้งสองเขาอ่านพัฒนาการของทารกด้วยกันคุณดูนี่สิ ตอนนี้คุณท้องเกือบสองเดือนแล้ว หน้าตาของลูกเป็นแบบนี้ คล้ายทารกมากแล้ว เดี๋ยวครบสองเดือน ลูกก็จะมีมือและเท้ายื่นออกมา ทั้งยังมีหู ตาและลิ้นอีกด้วยหนานกงงเยี่ยหันไปหอมแก้มเธอเบาๆผมรู้ว่าการตั้งครรภ์ลำบากมาก ผมจะอยู่กับคุณให้มากๆนะครับ หืม หลังจากฟังคำพูดสุดท้ายจบ เหลิ่งรั่วปิงก็ทนต่อความง่วงนอนไม่ได้แล้ว เธอหลับตาลง ริมฝีปากของเธอแต้มด้วยรอยยิ้ม หนานกงงเยี่ยวางหนังสือลงเบาๆแล้ววางเหลิ่งรั่วปิงลงบนเตียง หลังจากนั้นก็หอมแก้มเธอ ตอนที่เขากำลังจะลงจากเตียง เพิ่งเดินได้แค่สองก้าวก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงหันหลังกลับไปจูบท้องน้อยของเธอ แล้วเดินออกไปจากห้องหนังสือด้วยรอยยิ้มพอใจ ทำงานในห้องหนังสือพักหนึ่งอวิไปหันโทรมาหนานกงง พาภรรยาสุดที่รักกลับมาจากซีหลิงแล้ว ทำไมถึงไม่พารั่วปิงมาหา ทุกคนหน่อย หนานกงงเยี่ยยอพอลิกอ่านเอกสารอย่างไม่ใส่ใจ พูดด้วยน้ำเสียงเกียจคร้านที่เคลือบด้วยภาคภูมิใจยุ่งอยู่กับการดูแลครรภ์ อวิไปหันหัวเราะได้ยินว่า เพื่อแย่งรั่วปิงกลับมา แก ถึงขั้นยอมทิ้งโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำร่วมกับซีหลิง ทั้งยังดวลกับเจ้าวิหารของซีหลิงอีก แกมัน แน่จริงๆหนานกงงเยี่ยได้ใจมากกว่าเดิมแน่นอน เพื่อที่จะเอาตัวรั่วปิงกลับมาฉันสู้ได้แม้กระทั่งกับยมบาล และฆ่าผีได้อีกด้วย ไม่เหมือนใครบางคน กล้าที่จะรักแต่ไม่กล้าที่จะแย่ง ทนดูคนอื่นพรากผู้หญิงที่รักไป อวิไปหันถูกพูดแทงใจดำอดไม่ได้ที่จะเบ้ปากฉันก็เสียใจมากเหมือนกัน ถ้า ตอนนั้นฉันดึงดันที่จะรั้งเธอเอาไว้เหมือนอย่างที่นายทำ บางที ช่างเถอะ ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ยิ่งพูดก็ยิ่งเศร้า แล้วเม้มกัดริมฝีปากล่างมาเจอกันที่ไนท์คลับเฟิ่งหวงไถหน่อยไหม ถึงยังไงก็เจอกันอีกครั้งหลังจากผ่านเรื่องร้ายๆต้องฉลองกันหน่อย หนานกงงเยี่ยยภูดอยอย่างงีมีเหตุผลตอนเย็นไม่ว่าง ภรรยาสุดที่รักของฉันกับลูกนอนหลับ เดี๋ยวฉันต้องตุนน้ำซุปให้รั่วปิง ส่วนตอนกลางคืนแล้วก็ ฉันต้องถามความคิดเห็นภรรยาก่อน ตอนนี้เธอเป็นผู้นำของตระกูล เดิมพันเสน่หาตอนที่สองร้อยห้าสิบสองการอยู่ด้วยกันต่างหากคือความสุข เดี๋ยวก่อนอวิไปหันหัวเราะ ตอนนี้แกไม่มีอำนาจถึงขั้นนี้เลยเหรอ ถูกต้องบทสนทนานี้ดูเหมือนจะเจ็บปวด แต่คำพูดของหนานกงงเยี่ยยอพอราวด้วยแสงระยิบระยับของความสุข ตอนนี้ฉันใช้ชีวิตโดยให้ภรรยาจ่ายเงินเดือน ฮ่าฮ่า อวิไปหันหัวเราะกับความทุกข์ของเพื่อนเมื่อกี้เพิ่งได้ยินก่อวนอวิบอกว่า แกยกธุรกิจทั้งหมดของตระกูลหนานกงงให้กับเหลิ่งรั่วปิงแล้ว หรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง อื้มหนานกงงเยี่ยตอบแล้วพลิกอ่านเอกสารอย่างไม่ใส่ใจโดนอวิไปหันหัวเราะเยาะ สีหน้าของเขาไม่มีความกระอักกระอ่วนแม้แต่น้อย อวิไปหันทอดถอนหายใจโธ่เอ๋ย หนานกงง แกมังนกความอับอายของตระกูลจริงๆหนานกงงเยี่ยยอพูดเหน็บแนมแกก็อยากเป็นความอับอายของตระกูล แต่ แกมีโอกาสนั้นไหม อวิไปหันกัดฟันแน่นด้วยความจนปัญญาฉันรู้สึกว่า ตั้งแต่แกตกหลุมรักเหลิ่งรั่วปิง ความหยิ่งทะนงและเย็นชาของแกก็หายไปหมด กลายเป็นคนปากคอเราะรายเหมือนรั่วปิงไปแล้ว ฮ่าฮ่า แบบนี้เรียกว่าสามีเหมือนภรรยาไง พอแล้วแล้ว แผลเป็นหายก็ลืมความเจ็บปวด ไม่ใช่หนานกงงเยี่ยคนเดิมที่ไล่ล่าภรรยาด้วยความบ้าคลั่งอีกแล้ว หนานกงงเยี่ยเองก็ถูกพูดแทงใจดำสีหน้าไม่สบอารมณ์ทันทีถ้าไม่มีธุระอะไรก็แค่นี้นะ ในที่สุดอวิไปหันก็รู้สึกสบายใจเขายิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนสุนัขจิ้งจอกคืนนี้พารั่วปิงมาด้วย เดี๋ยวฉันโทรนัดถังเฮากับเฉิงซี อืมหนานกงงเยี่ยตอบกลับส่งส่ง แล้ววางสายไป จากนั้นเขาก็รีบทำงาน เพราะเดี๋ยวต้องไปตุ๋นน้ำซุป อีก หลังจากวางสายอวิไปหันได้ไม่นาน หนานกงงเยี่ยยกได้รับสายที่คาดเอาไว้ซึ่งเบอร์นี้โทรมาจากเกาะส่วนตัวแห่งหนึ่งในมหาสมุทรทางตอน ใต้ มองดูชื่อบนหน้าจอโทรศัพท์ หนานกงงเยี่ยยกระตุกริมฝีปากด้วยความเย็นชา แววตาของเขาเคลือบด้วยความเยือกเย็น ก้มลงมองอยู่หลายครั้ง ในที่สุดเขาก็กดปุ่มรับสาย เย่ แกมันเป็นลูกที่ดีของฉันจริงๆเสียงของหนานกงดวิน ดังขึ้นปลายสาย เสียงนั้นราวกับสิงโตคำรามด้วยความโมโห หนานกงงเยี่ยยนั่งพิงโซฟาอย่างไม่ใส่ใจคุณพ่อชมกันเกินไปแล้วครับตั้งแต่รู้ว่าหนานกงดวินจะกลับเมืองหลง หนานกงงเยี่ยยสอสังคนไปบนเกาะ เพื่อป้องกันไม่ให้หนานกงดวินออกจากเกาะ เขาไม่ต้องการให้เหลิ่งรั่วปิงถูกข่มขู่ อีก แก ถึงแม้จะมีมหาสมุทรกั้นกลางเสียงกัดฟันกรอดของหนานกงดวินกชัดเจนแกสอสังคอนมากักบริเวณฉันเนี่ยนะ หนานกงดวินตะคอกด้วยความเจ็บใจเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง แกถึงขั้นกักบริเวณพ่อตัวเอง นั่นเพราะพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีของผม ตอนนั้นเพื่อผู้หญิงคนเดียว พ่อไม่แคร์ว่าจะทำเรื่องเลวร้ายแค่ไหน แล้วทำไมผมจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้ผู้หญิงของตนเองไม่ได้ หนานกงดวินถอนหายใจด้วยความเหลืออดได้ ต่อให้แกไม่อยากแต่งงานกับหลานซี แกก็เลือกผู้หญิงคนอื่นได้ แต่ทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นด้วย หนานกงงเยี่ยหัวเราะในลำคอคำถามนี้ผมควรจะเป็นคนถามพ่อมากกว่านะครับ ตระกูลหนานกงอมีศัตรูมากมายแต่พ่อกลับไม่จัดการด้วยวิธีโหดเหี้ยม แล้วทำไมถึงต้องทำร้ายเธอด้วย พ่อรู้ไหม ถ้าพ่อไม่ใช่พ่อของผม ตอนนี้ผมจะฆ่าพ่อด้วยมือตัวเองเพื่อช่วยเธอล้างแค้นแล้วเม้มปากแน่นหยุดชะงักไปสองวินาทีเวลาที่เหลือ พ่ออยู่บนเกาะแล้วดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเถอะ อย่าสร้างเรื่องอะไรอีก ไม่อย่างนั้นถ้าเธอฆ่าพ่อขึ้นมา ผมจะ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ฮ่าฮ่า หนานกงดวินหัวเราะเยือกเย็นแกต้องเสียใจแน่ ลูกชายที่แสนดีของฉัน หนานกงงเยี่ยวางสายด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ จากนั้นเดินออกไปจากห้องหนังสือ ห้องหนังสือของเขาอยู่ตรงข้ามกับห้องนอน เงยหน้าขึ้นก็เห็นประตูห้องนอนแล้ว ดังนั้นเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องนอนเขาเปิดประตูเบาๆพบว่าเหลิ่งรั่วปิงยังนอนอยู่ อดไม่ได้ที่จะยิ้มขึ้นมา เมื่อก่อนเธอแข็งแกร่งและไหวตัวเร็ว ทั้งยังเป็นคนโฉบเฉี่ยวและเด็ดขาด แต่พอเหลิ่งรั่วปิงท้อง เธอก็ขี้เกียจเหมือนแมวเอาแต่นอนทั้งวัน ปิดประตูเบาๆหนานกงงเยี่ยเดินลงไปชั้นล่างเข้าไปในห้องครัว เขาเริ่มตุ๋นน้ำซุปตามสูตรอาหารในหนังสือ เมื่อตอนเช้าที่เขาไปที่บริษัทเขาไม่ได้ทำงานอย่างเดียว แต่หาวิธีการทำน้ำซุปสำหรับคนท้อง การที่ได้ทำอาหารให้ภรรยาและลูกด้วยตนเองเขารู้สึกว่าหัวใจถูกเติมเต็มด้วยความสุข เวลานี้เขาเหมือนพ่อบ้านทุกคนใส่ผ้ากันเปื้อน ปลดเปลื้องความเป็นราชาของตนเองทิ้ง ใช้มือที่เอาไว้เซ็นเอกสารสำคัญ ฆ่าปลาด้วยความตั้งใจ ถอดเกล็ด คว้านเอาเครื่องในออกมา ไม่มีสีหน้ารังเกียจแม้แต่น้อย ในทางกลับกันมุมปากของเขามีรอยยิ้มแต้มอยู่ตลอดเวลาสมองของเขาเอาแต่คิดภาพตอนที่เหลิ่งรั่วปิงกินน้ำซุปหม้อ นี้ เหลิ่งรั่วปิงนอนหลับไปนานมาก ตอนที่เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเวลาก็ล่วงเลยไปถึงสี่โมงเย็น แล้ว พบว่าหนานกงงเยี่ยไม่ได้อยู่ในห้องหนังสือ เธอจึงเดินลงไปชั้นล่างเพียงลำพังเพิ่งเดินไปถึงโถงใหญ่ของชั้นหนึ่ง ได้กลิ่นอาหารหอมฟุ้ง จึงก้าวเท้าเร็วขึ้นอย่างห้ามใจไม่ได้ รีบวิ่งไปยังห้องครัว เธอเห็นผู้ชายใบหน้าพระเจ้าประทานรูปร่างสูงโปร่งถือช้อนเอาไว้ในมือตักน้ำซุปในหม้อ แล้วชิมทีละนิดๆหลังจากชิมน้ำซุปเสร็จเขาก็พยักหน้าด้วยความพอใจ ภาพนี้ชวนหลงไหล มาก เหลิ่งรั่วปิงกอดวงกบประตูมองตาละห้อย พูดพึมพำในใจบนโลกใบนี้ยังมีผู้ชายที่ดีแบบนี้จริงๆหรือเขายกทรัพย์สินทั้งหมดของตนให้กับเธอ ทั้งยังทำงานให้เธอ และยังเข้าครัวทำอาหารให้เธอด้วยตนเอง ที่รักคะ เหลิ่งรั่วปิงไม่ใช่สายลับที่แสนเย็นชาของวิหารอีกแล้ว ตอนนี้เธอกลายเป็นเด็กสาวที่รักสองพยางค์นี้ถูกเธอเรียกด้วยเสียงที่หวานละมุน ออดอ้อน หนานกงงเยี่ยชะงัก รีบหันกลับไปพร้อมกับยิ้มอย่างมีเสน่ห์มานี่เร็ว เหลิ่งรั่วปิงวิ่งไปหาเขาอย่างว่าง่ายจากนั้นกอดแขนของหนานกงงเยี่ยเอาหน้าเล็กๆของเธอแนบชิดหัวไหล่ของเขาที่รักคะคุณกำลังทำอะไร ซุปปลาตุ๋นลำไยเก๋ากี้หนานกงงเยี่ยใช้ช้อนตักน้ำซุปเป่าไอร้อนอย่างระมัดระวัง แล้วป้อนให้เหลิ่งรั่วปิงลองชิมดูสิครับ เหลิ่งรั่วปิงชิมอื้ม เอาอีกค่ะช่วงนี้เธอแพ้ท้องหนักมากไม่อยากอาหารเลย แต่ซุปที่หนานกงงเยี่ยทำไม่เลี่ยน ทั้งยังหอม อร่อย หนานกงงเยี่ยยิ้มอย่างมีความสุขไปนั่งที่โต๊ะ เดี๋ยวผมตักแล้วยกไปให้ ค่ะ เหลิ่งรั่วปิงไปนั่งที่โต๊ะอย่างว่าง่ายมองหนานกงงเยี่ยตักน้ำซุปให้เธอ ตอนที่หนานกงงเยี่ยวางถ้วยลงตรงหน้าเธอ เธอหยิบช้อนขึ้นมาเป่าไอร้อนแล้วค่อยๆกินที่รัก ฝีมือคุณอร่อยมาก หนานกงงเยี่ยมองดูเหลิ่งรั่วปิงกินอย่างมีความสุขถ้าอร่อยก็กินเยอะๆหลังจากนี้ผมจะทำให้คุณกินทุกวัน เหลิ่งรั่วปิงกินไปด้วยและยิ้มไปด้วยคุณไม่หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเหรอคะ หนานกงงเยี่ยยิ้มด้วยความรักใคร่คุณภรรยาสุดที่รักวางใจได้ครับ สามีของคุณจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวและดูแลภรรยาอย่างดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องทั้งสองหน้าที่ ฮ่าฮ่า เหลิ่งรั่วปิงหัวเราะ ตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว สิ่งที่เรียกว่าการอยู่ด้วยกันคือความสุขมันเป็น อย่างไร